ชายชรานำเข่งผักกลับมาที่บ้าน ที่ซึ่งหลานๆกำลังหิวโหย
คุณตามาแล้ว
คุณตามาแล้ว มีอะไรมาด้วยเนี่ย
โอ้วันนี้เรากินผัดผักนะ ที่เหลือต้มเปื่อยเก็บไว้ได้อีกหลายมื้อ
ทำไมผักเหี่ยวเยอะจังล่ะคะ
ผักเนี่ยมันเหลือจากการขายแล้วมันก็เหี่ยวอย่างนี้แหละเขาขายให้เราถูกๆ
ก็เพราะเราจนใช่ไหมครับคุณตา
โอ้ ใช่แล้วหลานเอ้ย
ก็เพราะยากจน ครอบครัวคุณตาจึงไม่ค่อยได้มีเงินซื้ออาหาร ต้องเหมาผักที่เหลือจากการขายที่ตลาดมาทำกับข้าว หลานของคุณตาก็ช่วยทำงานด้วย เด็กๆไม่เคยได้ซื้อของเล่น แต่คุณตาก็ตั้งใจไว้ว่าจะเก็บเงินไว้ซื้อของเล่นให้ตอนปีใหม่นี้
เอ๊ะ เดี๋ยว นี่อะไรน่ะ
เหมือนเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาครับคุณตา
คุณตาเอาของเล่นมาให้เราเหรอคะ
เออไม่ใช่หรอก นี่มัน โอ้โหตุ๊กตาม้า
โอ้โห ตุ๊กตาม้าสวยจัง
ไม่ใช่ของเราหรอก นี่ตาต้องไปถามแม่ค้าก่อนว่าของลูกของเขาหรือเปล่า
ว่าถ้าเป็นของคนอื่นก็ต้องคืนนะสิคะ อยากได้จังเลยม้าน่ารัก
คุณตาถามใครๆในตลาดแล้ว ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ จึงนำกลับมาที่บ้าน
แต่เราจะต้องรักษาขาม้าก่อน
นี่จะเป็นขาใหม่ที่สวยเท่าเดิมแล้วเราจะทาสีใหม่ด้วยนะ แต่ว่าตาเนี่ยมีแต่สีเขียวนะสิ มาอะไรสีเขียวเอ้ย
ม้าสีเขียวต้องหล่อแน่ๆเลยครับคุณตา
ตุ๊กตาม้าแสนดีใจตอนนี้เขามีสีขาแล้ว สีอะไรก็ช่าง ตอนนี้เขามีเจ้าของใหม่แล้ว
จะตั้งชื่อเจ้าว่าเจ้าเขียว แล้วเราจะไม่ทำขาหัก จะไม่เอาไปทิ้งด้วย อยู่ด้วยกันไปตลอดนะเจ้าเขียว
นี่มาดูอะไรเนี่ยหลานๆ
ฮะ อะไรกัน
คราวนี้ตุ๊กตาสองตัวแน่ และก็ยังมีรถอีกคันนึง
ตาเนี่ยไปเก็บผักบุ้งที่ริมคลอง <laughs> แล้วเจอมันอยู่บนพงหญ้าเนี่ย
ใครนะถึงได้ลงคอ ยังซ่อมได้นี่ครับ
ถึงมันจะพัง ถึงจะเก่า แต่ของทุกอย่างก็มีค่าในตัวของมัน ไม่สำคัญหรอกว่าราคาถูกหรือแพง
ตอนนี้ตุ๊กตาทั้งสามและรถของเล่นได้รับการซ่อมแซม ได้อยู่สบายกับเด็กๆน่ารักอย่างมีความสุขแล้ว ของเล่นต่างๆ ถึงเก่าและเสียหายบ้าง แต่ก็ยังมีค่าทางใจ
สัตว์พาหนะต่างๆก็มีชีวิต เหนื่อยและเจ็บปวดได้เหมือนกับคน เราไม่ควรทอดทิ้งเมื่อใช้ประโยชน์เขาไม่ได้อีกแล้วเช่นกันนะ
นั่นสิครับ นิทานบอกให้ทุกคนใจดี ดีต่อสัตว์ ดีต่อสิ่งของ ดีต่อกัน ไม่ทิ้งทิ้งขว้างขว้าง
ชื่นจิตว่าอะไรดีกว่ากัน สัตว์พาหนะ หรือว่ารถเรือเครื่องบิน
ชื่นจิตเป็นควาย ก็ต้องเชียร์ก็ว่าสัตว์ดีกว่าสิ มันมีชีวิตและใจใสซื่อ อีกอย่างคือ ชื่นจิตยังไม่เคยนั่งรถ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ถ้าบางใช้พาหนะนะ ชอบพาหนะที่วิ่งเร็ว
แต่บางร่อนได้นี่
ๆ ก็แค่ร่อนจากต้นไม้เอง บินแบบเครื่องบินไม่ได้หรอกนะ
โอ้แต่นางอายไม่กล้านั่ง กลัว
อ้นว่าเลือกไม่ถูกอ่ะ เคยมุดใต้ดินมาก็ดีอยู่แล้ว อ้นว่าพาหนะอะไรอะไรก็ดีหมดอ่ะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย อ้าว ไปกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
เสรีดังสายลมที่พัดผ่านไป โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย